สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะมะละกอค่ะ ลูกใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ ดกด้วยค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ต้นก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่ลูกเยอะมากเลย ลูกดกมาก ใหญ่ด้วย เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ต้องเอาไม้ค้ำไว้นะคะ ไม่งั้นเขาจะหักลงมาค่ะ เพราะว่าลูกเขาใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากเลย มะละกอค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ